โอเคได้ขอคือวันนี้ผมจะทำการมารีวิว skill มาสไรเดอร์วิซาร์ดทุกคน ก็มาสไรเดอร์วิซาร์ดเนี่ยถือว่าเป็นมาสไรเดอร์ที่ผมโคตรชอบทุกคน ชอบเราลงมาจากคิบะนะเนื่องจากว่ามันใช้เวทมนต์ในการต่อสู้ไงเพราะว่า skill จะเป็นยังไงก็ไปรับชมเลยดีกว่าทุกคนปะมาทุกคนมาโอเค นี่น้องแฟนโจ๊กเกอร์นี่วะ อะไรนายอะต่อยหน่อยหนึ่งสองสามปุ๊บเตะต้ม โอ้โห คำรามใส่ว่ะทุกคน ผมไม่หย่องอยู่แล้วไง ฮึดลบโอ้โหตัวคนตัวคน เห็นแล้วเอ้ยหลบก่อน มาคนได้เราแปลงร่างแล้ว เฮนชิน นี่ไงทุกคนเป็นไงโคตรเท่อะบอกเลยว่าโคตรเท่นะเป็นการใช้วงแหวนเวทไงทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอดีวีสามนะที่ทำไรน่ะโอ้โหอะไรเนี่ยเล่นสายฟ้ามันด้วยนายใช่มาเนอร์จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่านายเป็นจอเวทเหมือนเราใช้ท่าแรกเลยแล้วกันนะท่าแรกคือสไลด์สไตล์นะทุกคนนี่โดนเตะละ เอานี่ไงล่ะ วี สามโดนเต็มฮะ ฟันหนึ่งทีสองทีโอเค ไทยสองผูกโปดอ๋อเดอะฟัน เออนายคิดทำร้ายนะเราเห็นนะคลิปนี้มันดูอาจจะวุ่นวายหน่อยฮะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟรวมอ่ะเนาะปกติแล้วผมจะทำการรีวิว skill ในเซิร์ฟวีไงแต่ว่าผมมาเซิร์ฟรวมก็ประมาณนี้ฮะทุกคนถ้าสไลด์สไตล์โอดีนายโดนหนึ่งทีสองทีนี่ไงล่ะฟันหนึ่งทีฮะไทยสองเนี่ยชื่อว่าผูโปรดนะ เฮ้ยชิโตะเมทาวเวอร์มาแล้ว อะไรนายอ่ะต่อยนี้โอ้โห มันไล่ยิงผมว่ะทุกคนไล่ยิงผมว่าเฮ้ยมันเอาผมว่ะทุกคนเอาหรือเปล่าล่ะแน่ใจนะว่าจะเอาเราอ่ะ สไตล์หนึ่งทีโอเคมาผูโปรเลยแล้วกัน เป็นใบไปซะนี่ไงใบโตเอาเราไหมล่ะนายจะเอาเรานะต้องสู้นะ now show time มาเลย double มาสู้กันดีกว่า <laughs> ยิงเราไม่โดนหรอกหน้านายน่ะยังต่ำช้าไปสไลด์สไตล์ฮึบลบนี่ไงนี่ไง มาทุกคนผูโปรดนะ ผูโปรด เป็นใบไปซะขยับไม่ได้สิโอเคมา ไทยสามเนี่ยชื่อว่าเตะเล่นลำนะ นี่ไงล่ะเป็นการเตะ combo ทุกคน มา หนึ่งสองสามปึ๊บพุ่งเตะไม่โดน สไตล์หนึ่งทีสองทีโอเคมาต่อยรัวๆฮะทุกคนผู้โปรดไม่โดนได้ไงเนี่ย ที่มาโมไล นายจะสู้เราหรือเปล่าอะฮะนายจะสู้ไหมแต่ได้ลำแล้วนะ ไฟต้องเจอไฟหน่อย ฮึบ พุ่งไม่เตะหนึ่งทีไม่โดนฮึบฟันชวิงชวงชวงสาสนายน่ะมาได้แค่นี้แหละ เป็นใบไปซะ หนึ่งสองสามปึ๊บหนึ่งทีไม่โดนฮะทุกคน ชูดิกา ลาก่อนนะนายทำได้ดีมากเลยล่ะ ฮึบไม่โดนหนึ่งสองสามปึ้ง สไตล์เบชาต้ม โหกระเด็นมาไกลเลยฮะโอ้ยกระเด็นมาไกลเลยไม่มีบันไดขึ้นด้วยมาท่าที่สามใหม่ฮะทุกคนเตะเล่นลำนะ นี่ทุกคนเป็นการเตะ combo ไปนะแล้วก็สุดท้ายคือพุ่งไปใส่นะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เออก็ใช้ได้อยู่ฮะเรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่าทุกคนมาไงคุกะ อุ้ยใครสะนายที่จะฟันเราเหรอโอ้โหมันเปิดเรามันเจอผมแล้วมันเปิดผมเลยว่ะนั่นคือ double เมื่อกี้เสียนะสวนนะนะสวนนะ เอซิลชาร์ดโอ้โหโดนไรเดอร์ชี้ใส่ด้วยโอ้โห ผมไม่ได้เดินเลยว่ะมาเตะโจมตี ไรเดอร์ขี้นี่ล่ะเตะใส่รถเฉยเลยผูโปไปไปไปซะสามตัว เตะได้ลามไป combo เตะหนึ่งทีสองที ฟึบต้มสไลด์สไลด์คูกะนะของฉันนี่ไงล่ะแย่งลาแล้วทุกคนผมไล่คิวขอได้นะต่อยไงต่อยไงรออยู่ก็ต่อยได้รออยู่ก็ต่อยได้เหมือนกันผูโปไปเป็นใบไปซะ โอ้ยโดนทุบโดนทุบ ไรเดอร์ชี้ เดี๋ยวเราเหลือน้อยแล้วยังต่อยได้ไม่ไม่ใช่ต่อยเตะเออเตะได้ฮะ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อุ้ยเรียบร้อยนี่ตายจนได้ทุกคนโอเคทุกคนเงานี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วขอไปเจอแบบคลิปนะฮะบ๊ายบายทุกคน โอ้โหเจอใครก็จะฟันผมอย่างเดียวเลย โอ้โหอันนี้เจอไฟไล่ตามวะทุกคนนายคิดจะเอาจริงเหรอนายไม่ปิดคลิปละมา ก่อนที่จะจบคลิปอะขอไฟนายหน่อยด้วยกัน เฮนชิน อย่าหนีล่ะไฟ มาใช้ติเราใช้ติได้มา ไลโค โดนนี่ไงล่ะ แต่ขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคนขึ้นไม่ถึง มาฟันนี่มาฟันนี่มาฟันหน่อยฉันรอนายอยู่นะ now show time ใบหนึ่งทีไม่โดนฮะทุกคนเตะแนะนำเลยแล้วกัน ปึ๊บโดนนี่ไงโดนแน่นอนต่อยมาต่อยมานะคิดจะฟันใครนะเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ นายคิดจะทำอะไร ไอจะทำใคร นายไฟนายใช้ดาบนายก็ใช้ก็ใช้ดาบเป็นเออ นายใช้ติเราก็ใช้ติเป็นมาวัดกันไปเลยใครโดนกว่า เรเดอร์ชี้ ไม่โดนทั้งคู่อะด้วยคนว่าวนะเอ้าตัวติดแย่ละ เฮ้ยนายเฮ้ยเราเราหลอกเล่นนะ ใบไป คุยโดนต่อยนายที่จะหนีฉันไปไหนนายมีดาบฉันก็มี เตะได้ลำ โดนชัวโดนชัวไม่โดนฮะทุกคนว่าวนะเมื่อกี้นายจะไปไหน ฉันไม่ต้องปิดคลิปหรอกนะ ฉันจะปิดนายแทนนะผมจะหนีผมแล้วว่ะขโมยรถแล้วกันไปละ ไปแล้วจ้า <laughs> ปิดคลิปดีกว่าทุกคน เอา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 อะไรเนี่ย เอา โอ้โหลายตามึนหัวละเอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าทุกคน <laughs> วันนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกคนโอเคฮะขอปีศาจด้วยการเตะโจมตีแล้วกันนะ
これが魔法の力。
นี่โคตรเท่ ส่วนท่าในการคืนร่างก็ประมาณนี้ฮะ นี่เลยวงแหวนในการคืนร่างนะ